นี่นี่ ช่างก็ได้ถอดไปแล้วนะครับ ช่างได้ถอดได้รื้อล้อหน้าก็เสร็จเรียบร้อยครับโอ้โห สูสีกับ สิบเอ็ด อาร์ เลยอ่ะเอ้ยไม่ใช่โทษที เอ่อสูสีกับ สองเก้าห้าเลยอ่ะ หน้าหน้ายางอ่ะ อืม สูสี แบบหน้าใหญ่มากตอนแรกแบบ ตอนตอนที่ยังไม่ใส่นะ คือหน้าแคบมองมองด้วยระดับสายตานะ เนี่ย ก็หน้าแคบพอแต่ใส่ไปแล้วโอ้โห หน้ายางนี่กว้างมากเลย เออเนี่ยผมใส่ล้อหน้าเลยนะ เนี่ยใส่ล้อหน้าใส่ตัวแม่เลย ตัวแม่สิบเส้น นี่ครับ นี่ดูครับ หน้า กว้างมากเลย นี่ครับ เข็นมากลิ้งกลิ้งมาเปื้อนตะดินเลย นี่ครับ ยางใหม่ยางใหม่ ทุกวันนี้ก็ ล้ำสมัยดีนะ ก็ ท่านใดที่กำลังมองหายางก็ ยี่ห้อนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะ Advance อันนี้อันนี้เป็น สองเก้าห้า นี่ นี่ดูหน้ายางครับ สองเก้าห้า นี่สองเก้าห้า นี่นี่อันนี้สองเก้าห้าที่ผมใส่ล้อหน้า ผมจะเอาไปใส่ตัวลูก นี่ครับ นี่ของ Advance นะครับ เอาดูความแตกต่าง นะครับ สิบเอ็ด อาร์ กับ S Advance นะครับ สิบเอ็ด อาร์ Advance นะครับอันนี้เป็นสองเก้าห้าดูความแตกต่างกัน นะครับ หน้ายางเกือบเท่ากันเลย เนี่ย หน้ายางเกือบเท่ากันเลยอ่ะ อืม ก็ ประหยัดงบไปอีก นะครับประหยัดงบไปอีก ประหยัดงบไปอีกนะครับ สบายกระเป๋า โอ้เดี๋ยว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 ฮ่าฮ่าสวัสดีครับ เกินไปหัวหน้า โอ้ยังอีก เอาเอา เออปั๊มลมทำงาน โอ้จานต่อยเอา เอฟ ซี ใครอยากได้สติกเกอร์ก็มาแล้วนะนี่เรามาเปลี่ยนยางด้วย อ่าพร้อมกับสติกเกอร์นี่ครับวัตถุไปไว โอ้สุดยอดสุดยอดเอาเอา เอานี่ นี่ เสียต่อยจัดให้
อ้าวพี่เอียวเสร็จแล้วเหรอคะ
ฮะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เสร็จแล้วนี่สิบเส้นเลยนี่วันนี้ เปลี่ยนยางอ่าของ
Advance
แอดวานนะครับนี่สิบเส้นเลย นี่
ตัวพรีเมียมเลย
อยู่ที่ อยู่ที่ร้านตงพาณิชย์นะครับก็วันนี้ก็แวะมาอุดหนุนสบายกระเป๋าเลยตอนนี้ นี่ครับเป็นเป็นตัวนี้เป็นตัวพรีเมียม
พรีเมียมเลยค่ะ
พรีเมียม
ค่ะ ผลิตพิเศษเลย
ยี่เขมรเนาะเองธรรมดาเลยเขมรก็คล้ายๆว่า ตัวนี้เปรียบเทียบกับสอง
สองมันจะเผื่อแบบสองเก้าห้า
ใช่สองเก้าห้าหน้ายางแบบตอนแรกดูไปหน้าแบบเล็กมากเลยนะ สิบเอ็ด
ค่ะ
อาร์ ก็ก็ไม่คิดเลยว่าพอใส่ไปแล้วแบบดุดันมากเลย
หน้า หน้ามันจะกว้างมากและร่องลึก
ใช่หน้ามันจะกว้าง ร่องลึกน่าจะรีดน้ำได้ดีเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอาไปลองใช้ดู
ใช่ ได้ค่ะ
ว่า
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ว่าเป็นยังไงว่า วิ่งโดนฝนหรือว่า โดนความร้อนแบบเวลาเราวิ่งระยะทางไกลๆอ่ะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวก็
ค่ะ
รอดูแล้วกันเดี๋ยวพี่จะมาบอกว่าใช้ดีหรือไม่ดี
ได้
เออถ้าใช้ดีเดี๋ยวมาใส่อีก
ได้ค่ะยังไงมาใส่ได้ที่ร้านตกพาณิชย์นะคะ
แน่นอน อ๋อตรงพาณิชย์นี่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 
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ป้ายอยู่นี่เลยได้เลย
สอบถามได้เบอร์โทรนี้เลยใช่ไหม
เบอร์โทรตามนี้เลยค่ะ
แล้วทีนี้ถ้า เอฟ ซี อยากได้ก็สามารถไปส่งถึงบ้าน
ก็มีจัดส่งได้
จัดส่งถึงบ้านได้หรือว่า
ค่ะ
เอฟ ซี ท่านใดที่แบบ ศูนย์ใกล้ แบบที่บ้านใกล้ๆอยากได้ยางยี่ห้อนี้นะ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าไป
สอบถามได้
สอบถามได้นะครับหรือว่าใครอยู่เขตบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับราคาย่อมเยาแน่นอนนี่ร้านผม
ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ร้านตงพาณิชย์ฝากด้วยค่ะ
นี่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 เปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยครับสิบเส้นอือหือ นี่นี่เป็นไงครับสวยงามสวยงาม เงาแวบเงาแวบเลยทีนี้ วิ่งงานแบบยาวๆเลย Advance Advance นี่ครับ นี่ครับโอ้โหเสร็จเป็นที่เรียบร้อย Advance นี่ครับสิบเส้นสิบเส้นใส่ตัวแม่โหหน้ายางกว้างนะครับหน้ายางกว้างมาก นี่ครับสิบเส้น กิ๊กกิ๊กเลย สบายกระเป๋าไปเลยอีกแล้วนี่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  เงาแวบเลยนี่ครับหน้ายางกว้างมากนี่ครับ ก็ เปลี่ยนไปสิบเส้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองใช้งานดูว่า จะเป็นแบบไหน อ่าเมื่อกี้วิ่งมาแค่ระยะแบบสั้นๆนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับ นี่หนึบเบรกนี่หนึบเลยเอาเอาเอา นี่ครับสิบเส้น อืม จัดไป ก็ เรียบร้อย พร้อมไปกันต่อนะครับ ไปใส่หินกัน นี่นี่นี่ เราจะไปใส่หินกันแล้วเอาเอาเราเดินทางไปใส่หินกันเราเปลี่ยนยางสิบเส้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทำไมเพิ่งตื่นนอน
อืม
นี่วันนี้เราพาอังเปามาด้วยครับ เราจะไปใส่หินกันดูว่ารถหนักนะครับว่าเอ่อเดินทางหรือว่าวิ่งจะเป็นแบบไหนนะครับรถหนักเดี๋ยวเรามาลองกันดูแล้วก็เรามาลองดูน้ำหนักด้วยว่าอ่าสิบเส้นอ่าน้ำหนักจะตกอยู่ที่เท่าไหร่รถผม หนักสิบสองตันเป๊ะเลยนะ อ่า ก็สิบสองตันเป๊ะแล้วก็มาดูว่า น้ำหนักรวม จะเป็นเท่าไหร่นะครับเฉพาะตัวแม่เฉพาะตัวแม่เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่โรงโม่เราจะไปใส่หินกลับบ้านกันต่อ สายบรรทุกสายบรรทุก นี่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 เราจอด อยู่ปั๊มเขียวปั๊มเขียว เดินทางกันต่อ หน้ารถก็ออกจะรกๆนะครับโอ้โหเหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยครับนี่เห็นไหม ชีวิตครอบครัวเนาะเราก็จะประมาณนี้ หน้าบงหน้าบูดไม่เอานะหน้าบูดเอาไปนี่ด้วยเอาเอาเออ bye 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 ด้วย bye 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 เดี๋ยวเราไปกันต่อ ไปไปกันต่อเอาเดี๋ยวไปดูโรงโม่กันแล้วกันไป
อืมบ๊ายบายอ่ะ